ถ้าให้เลือกระหว่างภูเขาและทะเล เป็นผมผมจะเลือก ร้าน Esteem Shop บริการเติม Robux แบบ ID Pass เติมไวใน 5 นาที และยังมีบริการกด game pass และผลใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter map Blox Fruits และ map King Legacy มีบริการรับกดเพชร map All Star Tower Defense และบริการอื่นๆ อีกมากมาย หากใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Dream Shop บริการกด game pass และผลเรท 8 ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter map Blox Fruits map King Legacy กดเพชร map All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมาย ตอบไวบริการเร็วต้องร้านนี้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน REXIZ SHOP บริการรับฟาร์มและกด game pass ใน map ต่างๆ รวดเร็วทันใจวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter map King Legacy และ map Blox Fruits และยังรับกดเพชร map All Star บริการเร็วตอบโคตรไว ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Mizuki Store บริการรับเติมเกมต่างๆ เช่น Roblox Valorant PUBG และยังมีบริการรับกดผลและ game pass ในแบบต่างๆ และยังรับฟาร์ม map Anime Fighter Simulator Blox Fruits หากใครที่สายจนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับในเกม Roblox ใน map ของ Blox Fruits นะครับ ก็ถือว่าห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับในแบบ Blox Fruits นะ แต่วันนี้เนี่ยผมก็กลับมาทำแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาทำเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับ 5 อันดับผลปีศาจสายโลเกียนะครับที่ PVP ได้ดีที่สุดในเกมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าในเรื่องวันพีซเนี่ยมันจะมีผลอยู่ 3 ประเภทนะครับ อันนี้ก็บอกไว้สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับหรือว่าแบบกำลังหัดดูวันพีซอะไรประมาณนี้นะ ก็ประเภทแรกนะครับจะเป็นประเภทสายโลเกียนะครับที่ผมจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้นี่แหละครับ แล้วก็ประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นสายพารามีเซียนะครับ แล้วก็ประเภทที่ 3 ก็จะเป็นประเภทโซออนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความสามารถเนี่ยมันก็แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นสายโลเกียนะครับที่ผมจะมาจัดอันดับนะ ก็ผลโลเกียนะครับก็จะมีข้อดีที่พารามีเซียแล้วก็สายโซออนเนี่ยจะไม่มีนะครับ ก็เนื่องจากที่ผลสายโลเกียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพลังธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าลาวาไฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งในเวลาที่โดนโจมตีเนี่ยถ้าศัตรูเนี่ยเขาไม่มีฮาคีนะครับจะไม่สามารถที่จะตีเราโดนเลยนะอันนี้ก็จะเป็นความรู้สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นนะเอาง่ายๆนะครับในเวลาที่ศัตรูเนี่ยมาตีเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นมอนเนี่ยถ้ามันไม่มีฮาคีนะครับมันจะไม่สามารถที่จะตีโดนเราได้นะคือมันจะตีทะลุไปเลยนะครับเดี๋ยวผมแบบลองให้ดูนะเดี๋ยวผมไปลองมอนสักตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือผมใช้เป็นผล dark นะครับในเวลาที่โดนโจมตีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยมันจะทะลุไปนะครับแต่ถ้ามันเป็น skill ของผลปีศาจเนี่ยมันก็จะโดนนะครับนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคร่าวๆก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาหยิบยกให้ดูนะครับทั้ง5อันดับเลยนะครับว่าจะมีผลอะไรบ้างนะครับที่ผมเนี่ยจัดให้มันโหดที่สุดเลยนะครับในการ PVP นะก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมากดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็มากันในอันดับที่5นะครับผมก็ขอยกให้กับผลไฟไปเลยนะครับเนื่องจากผลไฟในอย่างที่เรารู้กันดีนะครับเป็นอีกผลหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมี damage แรงมากนะครับแล้วก็การโจมตีหลายๆ skill เนี่ยมันจะทำการโจมตีแล้วก็จะติด burn หรือว่าติดเผาด้วยนะครับ ก็จะสร้าง damage ใส่ศัตรูเนี่ยรัวๆเลยนะครับผลไฟนะครับก็จะเป็นผลที่มีการ awake มาด้วยนะครับซึ่ง skill ตอน awake เนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะโหดนะครับซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของการ PVP นะครับถามว่ามันพอที่จะเอาไป PVP เนี่ยสู้คนอื่นได้ไหมนะครับก็ถ้าเป็นการเล่น 1v1 นะครับมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ลำบากนะครับเพราะว่า skill ของมันเนี่ยมันใช้งานโดนยากนะครับ แล้วก็ skill ใหญ่อย่าง ulti มันเนี่ยนะครับที่เป็นแบบ skill หลักเลยนะครับในการทำ damage เนี่ยในเวลาที่ใช้ ulti ไปเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาแบบชะงักด้วยนะครับเราแบบจะขยับไม่ได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะลำบากนะครับในเวลาที่จะ 1v1 นะมันอาจจะไม่ค่อยพลิ้วสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นการเล่นแบบเป็นตี้นะครับหรือว่าเล่น PVP หลายๆคนเนี่ยคนแบบนัวๆเลยนะผลไฟนี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับเพราะว่าโยน ulti ไปทีนึงนี่คือแบบโดนกันเละเทะนะคือด้วยความที่ผลไฟใน damage มันแรงนะครับข้อดีคือมันมีแค่นี้แหละครับในหลายอย่างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะผมก็เลยจัดมันให้อยู่ในอันดับที่5ไปเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มากันที่ในอันดับที่4นะครับผมก็ขอยกให้กับผลสายฟ้าไปเลยนะครับ ผลสายฟ้านะครับก็เป็นผลสายโลเกียนะครับที่มีการ rework เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับผลไฟเลยนะครับซึ่งผลสายฟ้าเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆนะครับ น่าจะเป็น top 3นะครับผลที่รวดเร็วที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากตอนที่ skill มัน rework มันนะครับมันจะมีท่า M นะครับที่ในเวลาที่มันพุ่งไปเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะพุ่งได้ประมาณ3รอบเลยนะซึ่งแบบมันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับในการที่จะไล่ตามคนอื่นหรือว่าในการที่จะหนีนะมันเป็นอะไรที่แบบพลิ้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับของผลสายฟ้าเลยนะครับก็คือมันรวดเร็วนั่นแหละนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ skill ของมันนะครับที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับหลายๆ skill นี่คือมันจะเป็น skill AOE นะครับโจมตีเนี่ยโดนได้หลายตัวแล้วก็ขนาดใหญ่นะ ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับถ้าเราใช้ในการเล่นแบบหลายคนนะครับจะเป็นการ war clan นะครับหรือว่าเป็นการ PVP หลายๆคนเนี่ยผลสายฟ้าเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าบางคนเนี่ยจะเล่นเป็นสาย support นะครับช่วยเพื่อนเนี่ยช่วยลง skill ขัดหรือว่าใช้ skill ตอดคนอื่นเนี่ยก็ถือได้ว่าดีนะจะเป็นแบบประมาณ support เลยนะครับซึ่งข้อดีของผลสายฟ้าเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรวดเร็วนะครับ ระยะ skill ที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับโดยเฉพาะ ulti เลยนี่คือแบบโคตรใหญ่เลยนะใช้โดนแบบง่ายนะถ้ายืนออกกันนี่คือแบบโดนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผลสายฟ้าเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการ stun นะครับในเวลาที่แบบศัตรูโดน ulti เราหรือว่าโดน skill ที่3นะมันก็จะมีการ stun เล็กน้อยนะครับซึ่งก็จะสามารถขัด skill ช่วยเพื่อนได้อย่างดีเลยนะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผลที่คอย support เพื่อนๆได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับของผลสายฟ้านะก็จะคล้ายๆกับผลไฟเลยนะครับหลายๆ skill เนี่ยนะครับตอนที่ผลสายฟ้าเนี่ยมันร่ายนะครับมันก็จะมีระยะเวลาในการร่ายนะครับตัวละครเราเนี่ยมันจะยืนนิ่งนะซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าเราเล่น 1v1 เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันจะไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะนะครับก็ถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าเล่นเอาไปเล่นแบบเป็นตี้นะครับคอยช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้นะน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมก็เลยจัดมันให้อยู่ในอันดับที่4ไปนั่นเองนะครับผม มากันถึงในอันดับที่3นะครับผมก็ขอยกให้กับผลน้ำแข็งไปเลยนะครับผลน้ำแข็งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกผลหนึ่งนะครับที่ PVP เนี่ยได้เก่งมาตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับบางคนเขาก็เลือกใช้เป็นผลน้ำแข็งกันนะเพราะว่าผลเก่าๆหลายๆผลนะครับมันจำเป็นที่จะต้อง rework นะครับถึงมันจะเก่งนะแต่ถ้ามันเป็นผลน้ำแข็งเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะจำเป็นนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ rework เนี่ยมันก็ยังถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเก่งอยู่ดีนะครับเพราะว่าในเรื่องของการ combo เนี่ยผลน้ำแข็งเนี่ยเป็นอีกผลหนึ่งที่ combo ได้โหดมากๆนะครับสามารถที่จะ combo ได้กับ Fighting Style นะครับพวก melee นะครับหรือว่าพวกดาบต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะหลายรูปแบบนะนะครับแต่ข้อเสียมันเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับมันก็จะคล้ายๆกับผลสายฟ้าเลยนะครับในเวลาที่เราใช้ skill พลาดหรือว่าใช้ skill แล้วแช่ไม่โดนเขานะตัวละครเราเนี่ยมันจะหยุดชะงักนะครับในเวลาที่เราแบบใช้ skill แช่ใช่ไหมมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยโดนสวนได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ความชำนาญของคนใช้ด้วยนะครับว่าแบบจะใช้ได้เซียนขนาดไหนนะ แต่โดยรวมๆเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผลที่มีข้อดีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น skill แช่นะครับสามารถที่จะแช่ศัตรูได้นะครับถ้าเล่นเป็นตี้นะครับหรือว่าเล่นหลายๆคนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผลที่เอาไว้เปิดหรือว่าเอาไว้จับศัตรูเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของผลน้ำแข็งนะที่ผลอื่นเนี่ยทำไม่ได้นะครับก็จะเป็นการแบบหนีไปในน้ำใช่ไหมคือในเวลาที่เราลงน้ำไปนะครับผลน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะมีน้ำแข็งขึ้นมาตรงขาเรานะมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยวิ่งในน้ำได้ใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะดีมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบชอบวิ่งหนีลงน้ำอะไรประมาณนี้นะคือมันก็มีหลายๆคนที่ผมเคยเจอนะครับที่แบบเล่นผลน้ำแข็งเนี่ยในเวลาที่แบบสู้ไม่ได้หรือว่าเลือดน้อยเนี่ยก็จะวิ่งลงน้ำไปใช่ไหมแล้วก็จะหลอกล่อให้เราแบบเข้าไปนะครับแต่เวลาที่เราตามไปเนี่ยหรือว่าใช้ skill พลาดแล้วโดนเขาแช่เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับเพราะว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันสามารถที่จะแช่เราในน้ำได้เลยนะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เจอคนที่ใช้ผลน้ำแข็งนะครับแล้วก็แบบชอบวิ่งหนีลงน้ำอะไรประมาณนี้นะซึ่งก็เป็นอีกผลหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็โหดมากๆเลยนะครับผมก็ขอจัดให้อยู่ในอันดับที่3ไปเลยนั่นเองนะครับผม มากันที่ในอันดับที่2นะครับผมก็ขอยกให้กับผลแมกมาไปเลยนะครับก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าผลแมกมาเนี่ยถ้าไม่ rework นะครับผลมันจะค่อนข้างที่จะไก่กามากๆนะ skill มันเนี่ยนอกจากที่จะใช้งานลำบากมากๆเลยนะครับจนกว่าจะยิง skill ให้มันโดนเนี่ยมันลำบากมากๆเลยนะแต่พอมาในตอนนี้นะครับก็มีการ rework ใช่ไหมครับในอัปเดตประมาณ15ใช่ไหมนะครับก็ทำให้ผลแมกมาเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกผลหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะนะครับในช่วงที่มาแรกๆเนี่ยคนเล่นนี่เยอะมากเลยนะเนื่องจากที่ skill ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับมันก็จะอารมณ์แบบประมาณผลไฟนะครับเพราะว่าศัตรูที่ยืนแช่ skill เราเนี่ยก็จะโดน damage รัวๆอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับถ้าเราไปเล่นลงตี้ war clan นะครับหรือว่า PVP หลายๆคนเนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการอย่างหนึ่งเนี่ยก็ถือได้ว่าโหดเหมือนกันเลยนะไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะเทพนะครับเพราะว่าหลายๆ skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะ มีทั้ง skill โจมตีระยะไกลนะครับแล้วก็จะมี skill ระยะประชิดด้วยนะครับหลายๆ skill นี่คือแบบรุนแรงมากๆนะครับแล้วก็ยังติดเผาอีกนะซึ่งถ้าใครที่แบบใช้ skill ได้แม่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ combo กับพวกอาวุธ fighting ต่างๆ ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่แบบช่ำๆหน่อยนะจะ combo ได้เลยนะครับกับผลแมกมาเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นอีกผลหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับสำหรับผลสายโลเกียนะ ในตอนนี้ผมก็ยังเห็นคนเล่นอยู่นะครับผลแมกมาเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ คือ skill มันแรงอ่ะผมก็ขอจัดมันให้อยู่ในอันดับที่ 2 ไปเลยนะครับผม แล้วก็มาถึงกันในอันดับที่1นะครับ ก็จะเป็นผลอะไรไปไม่ได้นะครับ มีอยู่ผลเดียวนะที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นผล Dark นี่เองนะครับ ก็จะเป็นผลที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เลยนะ ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับผลนี้นะครับ ในตอนที่มันมี rework มาเนี่ยถือได้ว่าโหดมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผล Dark เนี่ยเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะไม่มีคนเล่นเลยนะครับแต่พอมี rework นะครับผล Dark เนี่ยก็เป็นผลที่แบบติด meta มาเลยนะครับตั้งแต่แบบมี rework มาแรก ๆเลยนะครับ เนื่องจาก skill หลายๆ skill ของมันนะครับค่อนข้างที่จะพลิ้วนะครับแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่า F ที่สามารถที่จะพุ่งหลบได้แบบโคตรรวดเร็วเลยนะแล้วก็แบบเดาทางได้ยากนะครับแล้วก็จะมี2 skill หลักนะครับที่เป็นท่า X แล้วก็ท่า C นะครับจะเป็น skill ในการจับศัตรูนะครับสามารถที่จะดูดศัตรูแล้วก็ล็อกศัตรูนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะ combo หรือว่าลุมกระทืบเขาได้อย่างสบายใจมากๆนะเลยครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆนะครับเราจะสามารถ combo ได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยนะผลนี้นะครับก็จะเป็นผลสายโลเกียที่ผมคิดว่ามันโหดที่สุดเลยนะครับโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดอันดับนะครับ5อันดับผลสายโลเกียที่ PVP ได้ดีที่สุดนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วยนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะสุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะอยู่กับที่ผู้ใช้นะครับว่าจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะคนไหนแบบเล่นช่ำๆหรือว่าเล่นเก่งๆเนี่ยไม่ว่าจะใช้ผลไหนเนี่ยมันก็โหดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนแล้วล่ะครับในคลิปนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการจัดให้ดูแล้วกันนะครับว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขานิยมใช้ผลอะไรกันบ้างนะครับที่สามารถที่จะเอามา PVP ได้นะก็จะมีประมาณนี้นั่นแหละครับก็ถ้าผมจัดอันดับไม่ถูกใจใครเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นเป็นยังไงนะครับในคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับก็ถ้ามันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูแน่นอนนะก็ในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย